เดี๋ยวเขาจะโผล่มาแล้ว นี่
อุ้ย
เอ้าอยู่ๆก็โผล่มา ออกมาแล้วเราช่วยตัวนี้ก่อนดีกว่าเราช่วยตัวนี้ก่อนดีกว่า
Animals Speak
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Animals Speak อีกครั้งนะครับ
วันนี้หมอมีอะไรมาให้น้องเมฆดูด้วยอยู่ในกล่อง อยากรู้ไหมข้างในมีอะไร
อยากครับ
งั้นเปิดฝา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  เป็นตัวอะไร
จระเข้
อะไรนะ
จระเข้
จระเข้อันนี้เป็นจระเข้ที่กำลังออกจากไข่ครับน้องๆอยากทราบไหมครับว่าตอนที่มันเจาะไข่ออกมาเนี่ยมันจะมีวิธีการยังไงบ้างวันนี้ครับ Animal Speak จะพาน้องๆไปดูวิธีการเจาะไข่ของเจ้าจระเข้ น่าสนใจไหมครับน้องเมฆ
น่ามากเลยครับ
น่าอะไรครับ
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยครับไปเราไปดูกันครับน้องๆ แม่มารู้จักพี่ๆทั้งสองก่อนสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ก็พี่บังกับพี่แนนนะครับพี่บังกับพี่แนนเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลจระเข้ที่สวนเสือศรีราชาแห่งนี้แล้วก็พี่บังกับพี่แนนเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาสาธิตวิธีการแกะไข่จระเข้เราดู
ครับ
อยากดูยัง
อยากเลยครับ
บอกพี่แนนกับพี่บังเร็ว
พี่แนนครับแล้วเวลาเราจะแกะไข่เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ครับ ครับเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะทำการแกะไข่นะครับต้องฆ่าเชื้อในมือเราก่อนนะครับ
ครับ
นะครับ โอเค เริ่มแกะไข่เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับค่อยๆแกะ เปลือกไข่ออกทีละนิดนะครับ
เฮ้ย
เจ็บ
อะไรนะมันเจ็บไหมเหรอมันไม่เจ็บครับมันเป็นเปลือกไข่มันไม่เจ็บน้องเมฆ
มันก็เหมือนแกะไข่ทั่วไป
อยากออกน้องอยากออกแล้ว
อู้ อู้ น้องอยากออก
เฮ้ยน้องออกมาแล้ว
น้องออกมาแล้
โอ้โห
ว
พี่แนนครับแล้ว
ครับผม
สีแดงๆคืออะไรครับ
อันนี้เป็นสะดือน้องนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำการตัดสะดือน้องนะครับ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ แล้วก็อาบน้ำให้น้องนะครับ
อาบน้ำด้วยเมฆอาบน้ำ
แข็งแรงมาก
พี่แนนครับผมขอลองแกะได้ไหมครับ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวพี่จะให้ลองแกะนะครับ
ครับ
จระเข้ออกมาเองแล้วน้องเมฆ ทำไงต่อทำไงต่อตัดสายสะดือใช่ไหม
ใครจะตัดครับ
มาน้องเมฆ
น้าหมอตัด
หลุดเองเลย
หลุดเองเรียบร้อยตัดสายสะดือเองเรียบร้อย
อยากออก
น้องเมฆเอาจระเข้มาล้างมา
อาบน้ำให้น้องครับ
อาบน้ำน้องน้องน้องน้ำ
อย่าให้น้องหล่นนะครับ
อ้าวเปิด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 น้ำเบา
เปิดน้ำเบาๆครับ
หมอครับแล้วมันออกมาวันละกี่ฟองครับ
ออกมาวันละกี่ฟองโอ้ยต้องถามพี่บังแล้วเนี่ยพี่บังครับแม่จระเข้ตัวหนึ่งออกไข่ประมาณกี่ฟองครับ
ต่อแม่ประมาณ30นะ
30 ฟอง
30 ถึง 50 ฟองแล้วแต่ขนาดแม่
อ๋อ
โอ้โหแกะไข่มันเลย50 ฟองน้องเมฆ แล้วพวกนี้เวลาออกไข่เนี่ยเราเก็บมาฟักเอง
ใช่ครับ
หรือให้แม่ฟักบ้างครับ
ต้องเก็บฟักเองทั้งหมดครับเพราะว่าถ้าแม่ฟักในเราหวังเปอร์เซ็นต์การฟักเป็นตัว น้อย
อ๋อครับ
ครับเพราะมีศัตรูธรรมชาติก็เยอะ
ครับ
ครับ
ใช้เวลาในการฟักประมาณกี่วันครับ
ระยะเวลาที่อยู่ในตู้ฟักก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก 68-72 วันนะครับแล้วขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยครับ
คราวนี้เวลาปกติเราเนี่ยจะมีการช่วยฟักอย่างช่วยเอาไข่ออกหรือว่าปล่อยให้เขาออกเองเลยครับ
จริงๆโดยปกติเลยจะ ถึงกำหนดก็ออกเองในห้องฟักแหละฮะเรามีระบบห้องฟักอยู่แล้วครับแต่วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราดึงขึ้นมาเป็นระยะที่พร้อมฟักอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
เป็นการดึงเป็นกิจกรรม
ก็คือถ้าเราไม่ทำก็ฟักวันนี้แหละแต่วันนี้ก็คือทำมาให้เพื่อเห็นว่าเวลาการช่วย
ฟักวันนี้แหละ ใช่ครับ
ให้ออกจากไข่ทำยังไงบ้างให้เด็ก
ใช่ในหนึ่งแม่จะมีอาจจะมีตัวที่ไม่แข็งแรง
ๆครับ
ที่ไม่สามารถเจาะเองได้
ครับ
อันนี้เราจะเน้นช่วยออกมา
อ๋อครับ
ครับผมตัวที่แข็งแรงก็จะออกเองได้เลย
อ๋อครับผม
ครับผม
คือบางตัวที่ไม่มีแรงฟักครับน้องเมฆถ้าเราไม่ช่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะตายในไข่
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติเราช่วยเขาเขาก็จะมีชีวิตรอดได้
ใช่ครับ
นะครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเค
หมอครับแล้วหมอไม่ทำเหรอครับ
ทำสิครับอยากให้หมอทำอะไรครับ
ทำแกะไข่ครับ
มา เดี๋ยวหมอแกะให้ดูแบบมืออาชีพเลยไหม อันดับแรกก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วก็
ฆ่าเชื้อนะ
เขาใส่น้ำยาฆ่าเชื้อลงไปนะครับก็เราก็คนให้เข้ากันนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำไงต่อน้องเมฆเนี่ยอธิบายให้หมอฟังหน่อย
จุ่มมือ
จุ่มมือล้างให้สะอาดใช่ไหมครับหลังจากนั้น ฟองนี้มาฟองนี้
อุ้ยร้องเลย
ฟองนี้นะ ฟองนี้เนี่ย เขายังไม่เจาะไข่เลยนะครับหมอจะต้องช่วยในการที่จะเปิด เปลือกไข่เขานะครับเราก็จะค่อยๆบีบตรงนี้ให้เปลือกไข่มันแตกนิดนึงเราก็ค่อยๆช่วยกันเปิดนี่ เดี๋ยวเขาจะโผล่มาแล้ว นี่
อุ้ย
เอ้า อยู่ๆก็โผล่ออกมาเห็นไหมหมอแกะ ออกมาแล้วเราช่วยตัวนี้ก่อนดีกว่าเราช่วยตัวนี้ก่อนดีกว่า เราช่วยตัวนี้ก่อนเราช่วยตัวนี้ก่อน ตัวนี้โผล่ออกมาก่อนนะยังไม่ทันแกะเลย โถพุ่งปุ๊บออกมาเลยอะ
อยากออกมา
เพิ่งเดิน
อยากออกมากเลย
พร้อมมาก
ทำไมกรรไกรตัดแล้ว มาเมฆเร็ว
ไปมากันใกล้มา
เมฆตัดตรงนี้ตัดถูกไหม
ระวังขาน้องนะครับโอเค
ระวังขาน้องนั่นแหละตัดชึบเลย
ตัดเลยครับ
อีกที่
อีกนิดนึง
โอเค คราวนี้เราก็ทำการ ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำให้น้องล้างน้ำให้น้อง เอาเมือกออกแหมรีบก็ไม่บอกจะได้เอาออกให้ก่อนโถ
ร้องก่อน
โอเคอันนี้เสร็จแล้วเราใส่ อันนี้ไปเลยใส่บ้าไปก่อน
ใส่บ้านไป
เรามาช่วยต่อไหมเรามาช่วยต่อเนาะ
ตัวนี้
คราวนี้เรามาดูกันน้องเมฆเมื่อกี้อุ้ย
อีกแล้
อยากออกอีกแล้ว
เห็นไหม เห็น ไหม เอาขาดแล้วอันนี้ขาดเองเลย
อ้าวนี่ขาดเองเลย
โอเคโอเค
ว้าวเจ็บ
น้องเมฆเปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำครับเปิดน้ำครับ
หมอครับแล้วสายสะดือมันจะขาดเองไหมครับตอนที่อยู่ในไข่ครับ
สายสะดือมันขาดเองครับถ้าเราไม่ช่วยตัดมันก็ขาดเองครับเพราะว่ามันก็ดิ้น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 สายสะดือเนี่ยมันค่อนข้างบางมากก็จะขาดเองในธรรมชาตินะครับไม่เป็นไรครับอันนี้ น้องเมฆเห็นตรงนี้ไหมครับเห็นไหมท้องมันจะยังไม่ปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับมันใช้เวลานิดนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะค่อยๆปิดไปจริงๆสายสะดือของเขาเนี่ยมันจะเชื่อมอยู่กับเจ้าตัวถุงไข่แดงก็คืออาหารของตัวอ่อนของจระเข้
ครับ
มันกินผ่านทางสายสะดือที่เชื่อมต่อระหว่างตัวอ่อน
ครับ
กับไข่แดง
ครับ
พอออกมาปุ๊บ มันมีถุงไข่แดงกับตัวจระเข้เราก็เลยต้องตัดสายเพื่อไม่ให้มันติดกับถุงไข่แดงไป
ครับ
นะครับหรือว่าตัดสายสะดือนั่นเอง
ครับ
นะครับ
หมอครับแล้วมันกินอะไรครับ
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อยากรู้มากเลยครับ
น้องๆก็อยากทราบใช่ไหมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนหน้าครับเราไปดูกันว่าจระเข้ที่ฟักออกมาแล้วเนี่ยเราจะดูแลอนุบาลแล้วอาหารเป็นยังไงวันนี้เวลาของ
ครับ
Animal Speak ก็หมดลงแล้วนะครับพวกเรา4คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะลูกจระเข้พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak
Animal Speak
นั่นแหละนั่นแหละ โหอ้าใหญ่เลย
นิดเดียว
นิดเดียวใส่ไป
ใส่ในปากเลยครับ
กินไหมไม่กิน